ว่าถ้าท่านไปเดินอย่างนั้นเนี่ย ไอ้ผลผลิตหรือผลลัพธ์ที่ท่านต้องการได้ มันจะใช่อย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า สันติภาพการไม่มีความขัดแย้งการไม่มีเรื่องของฝักฝ่าย
ค่ะ
หรือการปลองดองที่ท่านบอกว่ามันจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ มันจะเป็นไหมก็ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ เข้ามาเชือดอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยกระบวนการที่มันขัดกับหลักการกระบวนการที่มันหาความชอบธรรมไม่ได้
ค่ะ
นี่ผมถึงพูดเพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไงครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าหากว่าผมอยู่ใน300กว่าคนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าใช่สิเพราะมึงจะโดนด้วย
อืม
ณัฐวุฒิก็เลยพูด
ค่ะ
นี่ไม่มีฮะตัดยังไงเพราะไม่อยู่ในนั้น
ค่ะ
ถอนยังไงก็ไม่ได้ถอนผม แต่ผมเห็นว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยครับถ้าไม่พูดกันเนี่ยในบ้านในเมืองเนี่ยครับ ผมก็เลอะเทอะกันไปใหญ่อะครับ
ค่ะ
แล้ว ถ้า ฝ่ายผู้มีอำนาจ คิดว่า มันควรจะมีการถอดถอนหรือถอดถอนได้แต่ก็แล้วไปนะครับก็ถือว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมได้พูดไปในรายการพูดด้วยหลักเหตุหลักผลของผมหลักความเป็นจริงของผม
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่านจะทำมันก็ ตัวอย่างมันเคยมีนี่ฮะ 19 กันยายน 2549 พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ค่ะ
ยึดอำนาจเวลานั้นพรรคไทยรักไทยพรรคประชาธิปัตย์ก็เรื่องคาอยู่ในศาลครับกรณีจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้งก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมา จ่อคดีว่าจะถูกยุบพรรคด้วยกันทั้งคู่ ปรากฏว่า ประกาศคปคฉบับที่ 27 ของพลเอกสนธิ
ค่ะ
ออกประกาศมาแกไปเพิ่มข้อความเลยฮะ เพิ่มดักไว้ก่อน
อืม
ว่า ถ้าพรรคการเมืองไหนถูกรัฐศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระตัดสินยุบพรรคแล้วก็จะต้องตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นเป็นเวลา5 ปีด้วย
อืม
คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มี
ค่ะ
รัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ไม่มี
อืม
แต่ออกประกาศคปคเนี่ยเพิ่มไป พอเพิ่มไปเสร็จสุดท้ายมีการยุบพรรคไทยรักไทยเข้ามาจริงๆประชาธิปัตย์รอด
ค่ะ
111 กรรมการบริหารก็ตายเรียบ ตอนนั้นก็มีการทักท้วงถกเถียงกันนะครับ
ค่ะ
ว่ากฎหมายเนี่ยมันออกมาและบังคับใช้ย้อนหลังได้ยังไง
อืม
แต่สุดท้ายก็ได้ครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมได้เพราะคมช.แกจะเอาอย่างนั้น
อืม
ถามว่าทำไมผมบอกว่าคมช.จะเอาอย่างนั้นก็พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินไปพูดทีหลังไงครับ
ค่ะ
ว่ามีบันได4ขั้น
อืม
นะ1 2 3 4ขั้นสุดท้ายก็คือจะต้องทำให้พรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่จะเกิดอย่างนั้นได้
ค่ะ
ก็จะต้องลิดกิ่งลิดใบ อย่างน้อยที่สุด111คนนี้ซึ่งถือว่าเป็นตัวสำคัญทั้งนั้นในพรรคไทยรักไทยก็หมดสิทธิ์ลงสนาม
ค่ะ
อย่างนี้ครับนั่นคือประวัติศาสตร์ระยะสั้น
ค่ะ
ที่เราเห็นกันมา ผมไม่ได้มากล่าวหาว่าคสช.กำลังจะทำอย่างนั้นนะ ผมไม่แหละครับผมเป็นคนเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแต่ผมบอกว่าประวัติศาสตร์ที่มันเกิดเนี่ย มันไม่มีอะไรเป็นความลับนะฮะ เพราะว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยใครจะไปนึกว่าอยู่ๆพลเอกสนธิแกก็ไปพูดของแกซะอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
ว่ามีบันไดสี่ขั้น1 2 3 4ยังไงคนมองย้อนหลังปั๊บเข้าใจหมดเลย
อืม ค่ะ
ว่านี่เป็นเรื่องที่คิดกันมาตั้งแต่ต้น
อืม
เพราะนั้นถ้าหากว่ามีการตัดสิทธิ์หรือว่าไปถอดถอน นักการเมืองเขา300กว่าคน วันหนึ่งมันก็จะไม่ใช่ความลับอีกอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะออกมาอีกว่าเอ้ามีการคิดกันไหมตั้งแต่ต้นใช่ไหมแผนการมันคืออะไร นี่คือสิ่งที่ คณะผู้ยึดอำนาจวางไว้เป็นโรดแมป ที่ลึกกว่าโรดแมปที่ประกาศไอ้นี่เขาเรียกว่า super road map
ชั้นลึก
อีกทีหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็สันนิษฐานว่า
อืม
คนเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้
อืม
นะครับก็ ต้องพูดกันชัดๆหน่อย
ค่ะ
เรื่องนี้เพราะว่าการที่เราบอกว่าเราปรารถนา ให้ บ้านเมืองหลังการยึดอำนาจ เดินหน้าไปตามกลไกกติกาที่ถูกต้องเนี่ย มันต้องถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนที่เราเริ่มต้นนะ
ค่ะ
คือไอ้วิธีการยึดอำนาจเนี่ยอย่างที่บอกอะพลเอกประยุทธ์ท่านก็ยอมรับเนี่ยครับว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ามันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่กระบวนการที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ท่านว่าเนี่ยครับ มันต้องสัมผัสจับต้องได้นะฮะว่าเป็นกระบวนการที่ชอบธรรม
ค่ะ
เป็นกระบวนการที่สร้างการยอมรับไม่ใช่เป็นกระบวนการที่ยิ่งสร้างความแตกแยก แล้วก็บรรดาที่ตั้งไปเป็นตำแหน่งอะไรกันแล้วเนี่ยนะ
อืม
ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนก็ได้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดา40 สวที่เข้าไปนั่งเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าพูดน้อยกว่านี้บ้างก็ได้นะ คือเวลาพูดแล้วเนี่ย มันเห็นเลยอะครับ
ค่ะ
ว่าในนั้นเนี่ยคุณพยายามเหลือเกินอะ แล้วคุณก็จะ จัดการ คนอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้
อืม
เหมือนกับจะอาฆาตแค้นเหมือนกับว่าจะเอากันให้เป็นให้ตาย
ค่ะ
ทุกคนมีหัวใจนะครับทุกคนมันมีความรู้สึก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาวนา ว่า ขอให้ทางฝ่ายของคสช.หรือกระทั่งสนช.เสียงข้างมาก
อืม
ได้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
แล้วได้คำนึงถึงสิ่งที่เราต้องการร่วมกันในสังคม
ค่ะ
ก็คือความสงบสุข ความเป็นสันติภาพ
ค่ะ
ของคนในชาติมันไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันแหละครับคือคนที่มันคิดสวนทางกันทางการเมืองมาหลายปีดีดักขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันไม่มีทางคิดเหมือนกันได้แหละ
ค่ะ
หรือถึงคิดเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันก็ยากที่จะมา ประสานมือกอดคอกันเดินอะไรแบบชนิดที่เป็นภาพในความฝัน
ค่ะ
ไม่ใช่ฮะแต่ว่ามันสามารถที่จะอยู่ในสังคมเดียวกัน ด้วยกติกาเดียวกัน ด้วยความเป็นธรรมเสมอภาคกัน
ค่ะ
มันต้องทำได้ แต่ถ้าหากว่าท่านให้เที่ยวออกมาเต้นรำกันอย่างนี้นะฮะบรรดาหางเครื่องต่างๆนะครับ ผมเป็นห่วงจริงๆว่ามันจะไปได้ยังไง
ว่าในเรื่องของการถอดถอนเนี่ยค่ะกระบวนการในการถอดถอนหลายฝ่ายก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าผู้ที่ออกมาให้ข่าวในตอนนี้ก็คือเป็นกลุ่ม 40 อดีต 40 สวเท่านั้นเองแต่ผู้ที่ถือได้ว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ภายในสนช.ก็คือเป็นกลุ่มของทางด้านฝากฝั่งของทหารในตอนนี้ก็ถือได้ว่ายังคงเงียบแล้วก็ดึงเกมดึงเชงกันอยู่ว่าจะตัดสินอย่างไรเขาก็บอกว่ามันไม่ง่ายแต่ในความคิดของคุณณัฐวุฒิเองคิดว่ามันง่ายไหมคะ
มันไม่ง่ายแหละครับแต่ว่ามันมีคนอยากมากอยู่ในนั้น แต่ผมถึงบอกไงครับว่าแต่ละเรื่องนะถ้าหากว่าคสช.ไม่เห็นด้วยนะ มันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าเห็นด้วยก็ว่าอีกเรื่องนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะคิดอ่านหารือกันอย่างใดก็ว่าไปเลยครับผมไม่ไปก้าวล่วงผมก็แสดงความเห็นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่า บรรดา อดีตสวสนาทั้งหลายนะที่เข้าไปนั่งอ่ะ ถ้าใครส่งสัญญาณบอกว่า พูดน้อยๆหน่อยนะ
อืม
ไหนๆก็มีงานทำอีกแล้วล่ะ
ค่ะ
เขายึดอำนาจตั้งแต่คมช.เขาก็ให้มีสวสรรหาเขาก็ตั้งเขาก็ให้เป็น และสนช.ก็ให้เป็นเกือบครบนะครับถ้ารายชื่อสปช.ที่โผล่ออกมาเมื่อหลายวันก่อนเป็นจริงก็มากันแทบจะไม่ตกหล่นนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ย
อืม
ให้มันลดลาวาศอกบ้างได้ไหมการแสดงท่าที
ค่ะ
การแสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ย
อืม
ก็ถ้ามาแล้วยังบรรยากาศเดิมเป๊ะนะฮะ 100% นี่เหมือนก่อนยึดอำนาจเลยนะครับเนี่ยที่ออกมาแสดงกันอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
และทีนี้พวกเราก็บอกว่าเอาเราใจเย็นเรารอดูเหตุการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาต่อเราก็เฉยๆนิ่งๆได้ครับไม่มีปัญหาแต่เฉยนิ่งเนี่ยเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้านะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่เฉยนิ่งเพื่อให้ใครตามล่าประหัตประหารนะครับ
ค่ะ
อันนี้คนละความหมายนะ เข้าใจตรงกันนะครับ
ค่ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็คงต้องฝากความหวังแหละค่ะไปที่คสช.แต่เพียงผู้เดียวนะคะว่าจะ พิจารณาในเรื่องของการถอดถอนผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ย้อนหลังหรือไม่ด้วยนะคะทีนี้จับตาในส่วน
คือตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นถอดถอนนะ แต่มันมีขั้นถากถาง มันอยู่ทุกวันนะ
ค่ะ
พวกนี้ก็ขยันเกินนะออกมาให้สัมภาษณ์ อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
แสดงความเป็นคนเจ้าหลักเจ้าการ
ค่ะ
อ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญชั่วคราว
อืม
แต่ว่าคนมันมองทะลุผ่านคำพูดนะ
ค่ะ
มันเห็นเจตนาเนี่ย ว่าคุณอยากจะทำอะไร
ค่ะ
เท่านั้นเองฮะทีนี้มันพูดไปแล้วก็ ติดเบรกไว้นิดหน่อย
ค่ะ
เอาเท่านี้ก่อน
<laughs> อย่างเช่นกรณีอดีตปปชท่านหนึ่งก็คือคุณสมลักษณ์จัดกระบวนพลเนี่ยค่ะก็ได้บอกเหมือนกันว่าสนชในตอนนี้เนี่ยใช้อำนาจแทนสวได้แค่เรื่องทั่วไปเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของการถอดถอนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์อย่างนี้ถือว่าเป็นกรณีที่น่าจะพอเป็นหลักการได้เหมือนกันในแง่ของความถูกต้องบนความชอบธรรมด้วยนะคะ
คือหลักน่ะถูกหมดนะครับที่อธิบายนั่นน่ะนะผู้หลักผู้ใหญ่นักวิชาการหลายคนออกมาแสดงความเห็นเนี่ยสิ้นสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันถอดถอนไม่ได้หรอก แต่เวลาพวก40 สวเนี่ยออกมาพูดเนี่ยจะอ้างอย่างนี้ อ้างว่านี่เป็นหน้าที่เป็นเรื่องในวงงานของสนช.เพราะฉะนั้นถ้าสนช.หารือกัน แล้วมีมติว่าถอดไม่ได้ก็จบ
อืม
แต่ถ้ามีมติว่าถอดถอนได้ก็ทุกอย่างเดินหน้า
ค่ะ
คือคนพวกนี้ก็ยังคาดหวังอยู่อีกว่าในที่ประชุมสนช.สุดท้ายเนี่ยน่าจะมีการโหวตให้ถอดถอนได้มั้ง
ค่ะ
หรืออย่างที่ผมพูดสักครู่ครับมันเห็นเจตนา ทีนี้ใครที่ท่านบอกว่าท่านกำลังจะทำการปฏิรูปประเทศกำลังจะสร้างสันติสุขเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าให้คนกลุ่มหนึ่งมันแสดงเจตนาจะไล่กระทืบเขาอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ให้คนอีกกลุ่มหนึ่งบอกนั่งนิ่งๆนะมันจะไม่ได้ใจเย็นๆให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้า
อืม ค่ะ
มันเดินไปข้างหน้ายังไงล่ะครับว่าไอ้คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันพูดแบบเรื่องข้างหลังอยู่ตลอดเวลา
อืม
อย่างเงี้ยนะครับนี่ผมพูดเนี่ยรายการไม่เครียดเลยนะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของกรณีคุณนิคมกับคุณสมศักดิ์ในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในตอนนี้หลายฝ่ายก็มีความเป็นห่วงคุณณัฐวุฒิมองในกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ก็คงเป็นเป้าของคนบางคนที่เข้าไปมีบทบาทอยู่เวลานี้นะครับผมไม่ได้กล่าวหา ว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นเป้าของคสช.หรือไม่
ค่ะ
เราไม่กล่าวหากันอย่างนั้น
ค่ะ
แต่เราพูดได้ว่าบางคนที่เขาตั้งให้มีตำแหน่งแห่งที่แล้วเนี่ย ก็ยังติดวิญญาณแค้นวิญญาณอาฆาตอยู่อย่างเดิมเลยนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีผิดเพี้ยน
ค่ะ
เอาละผมไม่ว่า คนเหล่านั้นมีฝักฝ่ายทางการเมืองชัดเจนแล้วก็มานั่งอยู่ในสนช.ไปนั่งอยู่ในสปช.ผมไม่อิจฉาเขาแล้วครับ
อืม
เพราะว่าพวกผมไม่ได้คิดจะไปสมัคร
ค่ะ
คือเราขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่เข้าร่วม แต่เราก็จะไม่แสดงตัวเป็นอุปสรรค เราจะไม่ไปขัดเราจะไม่ไปขวาง
ค่ะ
และที่พูดในรายการคืนนี้ก็ไม่ได้ขัดไม่ได้ขวาง
อืม
แต่ผมนั่งดูอยู่หลายวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องพูดกันหน่อย
อืม
ว่าการฆาตกรรมหมู่ทางการเมืองอย่างนี้
อืม
โดยคนที่มันเคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันชัดแจ้งอย่างนี้และออกมาพูดทุกวันอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นคุณกับสถานการณ์ของประเทศตรงไหน มันเป็นประโยชน์กับสิ่งที่เราบอกว่าเรากำลังจะสร้างความปรองดอง
ค่ะ
อย่างไร คิดหัวแทบแตกแล้วผมยังคิดไม่ออกฮะ
ก็เฝ้าจับตา
ก็เลยต้องรำพึงรำพันหน่อย
ค่ะก็เฝ้าจับตาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อาจจะโดนถอดถอนก็อาจจะเป็นได้ในภายภาคหน้านะคะก็คือคุณนิคมคุณสมศักดิ์รวมไปถึงถ้าคุณยิ่งลักษณ์โดนด้วยนะคะรวมไปถึง312สสแล้วก็สวในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในยุคของใช้รัฐธรรมนูญในฉบับปี50อยู่นั้นถ้าโดนไปนี่นะคะก็เป็นประเด็นที่ในตอนนี้เองหลายฝ่ายก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันแต่คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าภาพประวัติศาสตร์มันยังคงจารึกเกี่ยวกับในตัวของ คุณพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในยุคก่อนนั้นที่ได้ทราบถึงแผนบันได4ขั้นนะคะบางเรื่องก็อาจจะพูดได้แต่บางเรื่อง ให้ตายก็อาจจะพูดไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ทราบยังไงแล้วครับจะพูดได้พูดไม่ได้แต่ว่าวันนี้ณัฐวุฒิพูดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องสสสว300กว่าคนนั่นนะ แม้ว่าผมเนี่ย จังหวะเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ร่วมก็เลยไม่มีชื่ออยู่ด้วยเนี่ยนะ แต่ผมขอร่วมทุกข์ร่วมสุขผมขอร่วมชะตากรรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมเห็นว่าถ้าเราปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่เขาบอกว่าปฏิวัติจะต้องเสียของไม่เสียของ เสียตั้งแต่ของนี้เลยแหละครับ
ค่ะ
มัน
จะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรบนท่ามกลางที่เขาประกาศไว้ว่าจะให้ห้วงเวลาบ้านเมืองนั้นเกิดความปรองดองสมานฉันท์นะคะ
ก็ ครับมันก็เข้าใจตรงกันนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่รู้ใครจะเข้าใจตรงกับผมหรือเปล่านะครับแต่เมื่อกี้คำว่าอื้อนั่นนะคือทั้งหมดที่อยากจะพูด
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเข้าใจตรงกันนะประจำวันนี้นะคะก็ครบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับอำนาจของสนช.ในการถอดถอนผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะก็รอดูกันไปว่าสนช.ที่มาจากการแต่งตั้งนั้นจะสามารถถอดถอนผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งได้หรือไม่นะคะก็คงจะเป็นเผือกร้อนพอสมควรวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากค่ะขอบคุณค่ะ